Teen Time
มาติดตามเรื่องราวของการดูแลประชาชนที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ชายแดนไทยกัมพูชานะคะซึ่งวันนี้ก็มีข้อมูลการช่วยเหลือจากทางหน่วยเฉพาะกิจนาวิกโยธินจันทบุรีที่ดำเนินการเร่งด่วนในการก่อสร้างถนนเลียบแนวชายแดน ระยะทางรวม 15 กิโลเมตรนะคะเพื่อใช้เป็นเส้นทางส่งกำลังบำรุงและลาดตระเวนในพื้นที่รับผิดชอบเพื่อที่จะป้องกันการละเมิดอธิปไตยของประเทศแล้วก็แก้ไขลักษณะภูมิประเทศรูปตัวอยู่ให้กลับคืนสู่สภาพเดิมเมื่อวันที่ 15 กันยายนก็มีการตั้งกองอำนวยการควบคุมการปฏิบัติส่วน 16 กันยายนก็เริ่มก่อสร้างถนนนะคะปัจจุบันก็สามารถดำเนินงานแล้วเสร็จเป็นระยะทาง 2.7 กิโลเมตรจากเป้าหมาย 15 กิโลเมตรนะคะคงเหลืออีก 12.3 กิโลเมตรการก่อสร้างถนนเลียบแนวชายแดนในครั้งนี้เนี่ยเป็นมาตรการสำคัญในการเสริมสร้างความมั่นคงป้องกันและสกัดกั้นการลักลอบกระทำผิดกฎหมายรวมถึงเป็นการเพิ่มขีดความสามารถด้านการลาดตระเวนของกองทัพเรือในพื้นที่รับผิดชอบนะคะ ส่วนทางศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุบลราชธานีสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดอุบลราชธานีเมื่อวานนี้ 18 กันยายนก็ร่วมกับองค์กรสมาคมมูลนิธิประชาชนอาสาสมัครต่างประเทศและประชาชนจิตอาสาจัดกิจกรรม CSR ปันน้ำใจสู่ชายแดนสร้างขวัญกำลังใจให้กำลังพลผู้ปฏิบัติหน้าที่โดยมีการประกอบอาหารเลี้ยงพร้อมมอบสิ่งของจำเป็นในการดำรงชีพแก่กำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่ชายแดนไทยกัมพูชาณอำเภอน้ำยืนจังหวัดอุบลราชธานีค่ะและนอกจากนั้นผู้บังคับกองพันทหารราบที่ 2 กรมทหารราบที่ 16เมื่อวานนี้ 18 กันยายนได้จัดเลี้ยงอาหารมื้อพิเศษให้กับกำลังพลของหน่วยที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันชายแดนเพื่อเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับกำลังพลที่ปฏิบัติหน้าที่ป้องกันอธิปไตยแล้วก็ท่านได้กล่าวให้กำลังพลปกป้อง3เสาหลักของเราไว้นะคะก็คือชาติศาสนาพระมหากษัตริย์เสาหลักทั้ง3มีความสำคัญอย่างยิ่งในการดำรงอยู่ของความเป็นชาติไทยและเป็นแหล่งรวมจิตใจที่ทำให้คนในชาติเกิดความสามัคคีรักชาติและภาคภูมิใจในความเป็นไทยค่ะ
Teen Time